ครับ ตัวนี้คือ Buck Converter นะครับ ตัวลดโวลต์นะครับ รับไฟเข้าสูงสุด เจ็ดสิบห้า โวลต์ คือ สิบสองถึงเจ็ดสิบห้า โวลต์ DC นะครับ แล้วก็แรงออกใช้งานที่ ศูนย์จุดสองห้า โวลต์ ถึง ห้าสิบ โวลต์ DC นะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่มีตัวนี้ฝั่งรับไฟเข้า ตัว C ตัวนี้ ร้อย โวลต์นะครับ อาจจะเกิน อา อาจจะทำมาเพื่อเผื่อไฟเกินนะครับ โวลต์ลอยนะครับ เกินจาก เจ็ดสิบห้า โวลต์ได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นให้มาเป็นพัดลมเป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับ มีอันนี้มี MOSFET อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ switching แล้วตัวนี้น่าจะเป็น converter นะครับ แปลงไฟ อุปกรณ์สำคัญสามตัวนี้เขา เซ็นเซอร์เบอร์ นะครับ ก็คือเขาขูดเบอร์ออกนะครับ มาจากโรงงานก็คือเลยดูไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะเทียบก็ลองไปเทียบ ตัวอื่นดูนะครับ เทียบการทำงานแล้วก็มาเทียบ Data Sheet ดูนะครับ ครับ สเปคของเขารับไฟสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ควรจะใช้งานไม่เกิน เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมดูอุปกรณ์แล้วที่ ร้อย โวลต์ ผมจะลองเอาไฟเข้าที่ แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ถ้าเป็นไฟที่สูงนะครับ โวลต์สูงมันก็จะ เสียงก็จะดังแป๊บนะครับ แปดสิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าโวลต์มันสูงนะครับ ก็ไฟ DC ดูดได้นะครับ ถ้ามันเกิน ห้าสิบ โวลต์นะ ผมเพิ่งโดนดูดเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าโวลต์สูงนะครับ มาจากแผงหรือว่ามาจากตัวแปลงไฟก็ไม่ควรจะเอามือไปสัมผัสตรงนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะแปลงไฟออกที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ทดสอบไฟออกที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปลองกับหลอดไฟดูนะครับ ครับ สเปคเขาก็บอกว่านะครับ สามารถใช้ได้ หกร้อย วัตต์ ตัวนี้นะครับเป็นหลอดไฟ ขนาด สองร้อย วัตต์ ก็เอามารวมกัน สาม ดวงนะครับ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดูว่า สาม ดวงก็ หกร้อย วัตต์ ตามสเปคเขาดูว่าไฟมันจะตกไหมนะครับ ตอนนี้ต่อไปแล้ว สอง ดวง ก็ ต่ออีกเพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ ก็ยังไม่ตกนะครับ ครับ ก็เอาหลอด มาเพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ อีก สองร้อย วัตต์ หกร้อย ก็เป็น แปดร้อย ลองหลอดที่สี่นะครับ หลอดที่สี่ก็ไฟก็ยังไม่ตกนะครับ